นี่คือบ่อเลี้ยงปลาดุกนะครับที่มีขนาด สิบแปดคูณสิบห้า เมตรนะครับ เราจะเลี้ยงหนึ่งบ่อเนี่ยต่อ ปลาดุก หกพัน ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าดูจำนวนแล้วเนี่ยก็ถือว่ามีเยอะพอสมควรนะครับ ขนาดความใหญ่ของปลาเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ตัวโลได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเราจะมีวิธีการเลี้ยงอย่างไร และไปพบกับเจ้าของบ่อเลยครับ ตรงเนี้ยเมื่อก่อนเป็นพื้นที่แบบ พื้นที่ไม่ใช่เป็นบ่ออย่างนี้นะฮะ เป็นแบบพื้นที่อย่างนี้เลยครับ เรียบไปเลยเรียบไปเลยนะฮะ ซึ่งในช่วงที่ทำโครงการนะครับ เราได้มีการ ได้มีการสร้างบ่อขึ้นมาจำนวนสองบ่อนะครับ ซึ่งความสำเร็จของการดำเนินโครงการนะครับ ซึ่งทางคุณแม่ได้รับงบประมาณหรือทุนเนี่ยจากบริษัท King Power นะครับ โดยมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมเนาะ ทีนี้ผมอยากให้คุณแม่ลองเล่าถึงความสำเร็จ ในการ เลี้ยงปลาดุกเนี่ยนะฮะรวมถึงการปลูกผักด้วยที่ได้เงินทุนจาก บริษัท King Power เนี่ยว่าทำมาแล้วเกิดความสำเร็จอย่างไรนะครับ
ก็ ปลูกผักเลี้ยงปลาดุกมันก็ไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่ามันทำง่ายอย่างน้อยๆอ่ะปลาดุกไม่มีอะไรเลยแค่ให้อาหารอย่างเดียวตอนเช้าตอนเย็นค่ะแค่นี้เองแล้วก็รอเวลาที่ว่าเออ มีอะไรที่เป็นอาหารเสริมเป็นพวกผักใบเขียวเป็นโจกเป็นแหนอะไรก็นี่แม่ก็จะเอามาลงไว้ให้มันกินค่ะ มันช่วยได้ค่ะ
แล้วก็ทำมาประมาณ สาม
สี่เดือน
สี่เดือน
สี่เดือนเต็ม
ใช่ไหมเห็นความสำเร็จแล้วชื่นใจไหมครับ
ค่ะดีใจค่ะ
เนาะ แล้วอุปสรรคที่ผ่านมาเจออะไรบ้างคุณแม่
ทำแล้ว <laughs> มีอย่างเดียวแล้วค่ะน้ำท่วมปีนี้มัน
น้ำท่วมเยอะไหมฮะ
ใช่มันไม่เหมือนทุกปีค่ะปีนี้มันมามันไม่เหมือนทุกปี มามากที่สุดเลย
อืม ครับ
จากที่ว่าเคยมาแค่เฉพาะที่ว่าท่วมในแค่พื้นนาเฉยๆแล้วมันขึ้นมาสูงมากจ้ะ
แล้วคุณแม่มีวิธีการแก้ปัญหายังไงครับถ้าเกิดโอเคในกรณีน้ำท่วมเนี่ย
เอาไม่
ลูกปลาจำนวนมากเนี่ยได้ เหมือนกับหลุดออกไปเยอะเนี่ยคุณแม่มีวิธีการจัดการยังไงครับ
ก็ ค่ะ ก็ ตอนนั้นเอาข้าวเขียวค่ะเอาข้าวเขียวมาล้อมไว้
มาล้อมไว้ตรงไหนฮะ
ล้อมไว้ล้อมนี่เลยค่ะ
ตรงนี้
เพิ่งลื้อเลยค่ะเนี่ยเป็น
หมอหลักตรงนี้ใช่ไหมครับ
หลัก ใช่ใช่ค่ะใช่เพิ่งจะลื้อเพิ่งจะลื้อข้าวเขียวไป
เป็นหลักที่เอาไว้ล้อม
เพิ่งลื้อเลย ล้อมผักเขียว
ผ้าเขียว
ค่ะแม่เพิ่งลื้อไป
ป้องกันไม่ให้ลูกปลาหนีออกจากบ่อไปมากกว่านั้นนะครับ
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณบริษัท King Power ค่ะที่ช่วยเหลือเงินก้อนนี้มาค่ะสนับสนุนให้แม่มีรายได้มีงานทำมีอาชีพเสริมค่ะไม่ต้องไปทางไหนค่ะทำตรงนี้อย่างเดียวค่ะ เรียบร้อยค่ะขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ